ก็ในเกมนี้ครับเรามีโอกาสได้มาเล่นเซตไอเทมของ Allain อันดับหนึ่งของประเทศนะครับหรือ Allain เม็ดรุ้งอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับผม เขาน่าจะพุ่งมาทุบเราเฮ้ยเชี่ย ไหวครับ ไหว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 ชิวเลยไหวชิวเลย เรียบร้อยครับผม เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยได้นะ ไหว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 ชิวเลยชิวเลยชิวเลยอย่างนี้โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้โหเลือดแม่งกระเด้งเลือดเราก็เด้ง เป็นไงล่ะเฮ้ย ไหวนะ เล่นได้นะผมว่ามันแยกกันอยู่นะครับตอนนี้ ตายละ อุ้ยโอ้โห damage 4,000 ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและไลน์ @golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด24ชั่วโมงลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปหากคุณยังไม่มีร้านเติมเกมประจำที่ทั้งถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นบริการทุกระดับความประทับใจต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
รับสู่ RoV
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลาติชแนลเช่นเคยนะผมก็วันนี้กับเจ้า Allain หรือเจ้าคริสโตคุงเช่นเคยเนาะ ก็ในเกมนี้ครับเรามีโอกาสได้มาเล่นเซตไอเทมของ Allain อันดับหนึ่งของประเทศนะครับหรือ Allain เม็ดรุ้งอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็จริงๆผมค่อนข้างสนใจนะเพราะว่ามันเป็นแบบ เซตที่ไม่ว่าจะเป็นอันดับ1หรืออันดับ2นะปัจจุบันนะครับตอนนี้เนาะเขาใช้เซตเดียวกันนะครับแต่ว่าแค่ spell ไม่เหมือนกันซึ่งผมจะเลือก spell ของอันดับ1มาเนาะก็จะเป็น execute นะครับแต่จริงๆคือผมไม่ค่อยชอบ spell นี้เท่าไหร่นะแต่ว่าในเมื่อเซตมาแบบนี้ก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับเพราะว่าตอนนี้เราค่อนข้างเก่งนะเราเจอเป็นไบรอนด้วยนะครับ spell นี้น่าใช้ได้อยู่นะ อันนี้ trade ได้นะครับต้นเกม โอเคได้ฟรีครับ ไบรอนมันมีเกาะขาวเยอะนะครับกับการใช้ skill ulti เนาะเพราะฉะนั้น execute มันค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่กับการเจอไบรอนนะ โอ้โห key ของไบรอนคือ skill ทุบนะโอเคถ้าทุบไปแล้วก็เล่นได้นะครับ อันนั้นคือ skill key เขาเลยนะ ไหวนะครับชิวๆน่าตายครับ เรียบร้อยหรือการที่เขาเอา execute มาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเนื่องจากที่ผมบอกว่า damage ไม่สุดเนาะก็คือการเอา execute เนี่ยมาช่วยปิด damage นะครับผมก็เป็นได้นะแต่ว่าผมอาจจะกด execute ไม่ค่อยแม่นนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ตัวบุคคลนะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ spell นี้เท่าไหร่นะ อาจจะแบบในเกมอาจจะแบบว่ากดขัดใจนิดนึงอันนี้ก็ <laughs> ขอโทษล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ตีแดงได้นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเล่นได้เล่นได้ เล่นได้ครับเล่นได้ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยต่อได้นะ โอ้ยเชี่ยอันนี้ผมพลาดครับผมยกไปโดนเอลสูนะ เฮ้ย แปลกๆโอเค ช็อตเมื่อกี้ถ้า execute แบบตัวอื่นน่าจะตายนะแต่พอมันเป็นเฟียร์ฟิตมันยิ่งเลือดน้อยยิ่งถึกนะครับผมแบบกะ damage execute ไม่ค่อยดีเลยนะ ปกติแล้วก็กะไม่ดีอยู่แล้วนะครับเฮ้ยเล่นได้นะ ไหวนะอุ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมันยังไม่ได้เอาแดงนะ รอครับรอ อันนี้ฟิกไปแล้วนะเล่นได้นะ
The Fiend's world is
ตาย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 
I thought praying could save my brethren.
ตายครับผม สวยครับผม ต่อได้นะ อุ้ย แปลกๆละ แต่จริงๆต่อได้เรื่อยๆนะครับตัวเราแบบถ้าได้ตีนี่คือชิวๆเลยนะ โอ้โห เฮ้ยมุมนี้ โอ้โหชิบหายละ อ้าว <laughs> ลูกซองระยะแบบว่าคือมันจะจูบผมอยู่แล้วอะไม่มันลูกซองไม่โดน <laughs> อะไรครับเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวกับเซตไอเทมนะครับอันนี้คือ ยังออกของเหมือนเดิมอยู่นะก็คือดาบคีนะครับอันนี้ อยู่ในการ fight อย่างเดียวเลยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับเซตไอเทมบอกไว้ก่อนนะครับจะแบบเฮ้ยโหผมว่าเซตมันโหดอะพี่อันนี้แค่ดาบคีชิ้นเดียวนะครับยังไม่นับนะ
I hope to find a trace of her.
แต่เมื่อกี้ถ้าเราลูกซองก็น่าตายอ่ะ อันนี้รอเขาลึกนะครับ เขาน่าจะพุ่งมาทุบเราเฮ้ยเชี่ย ไหวครับ ไหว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 ชิวเลยไหวชิวเลย เรียบร้อยครับผม โอเค หนีไม่ได้แล้วนะ เออ เฉีย <laughs> ก็จริงๆเห็นช็อตที่ผมโดนขัดไหมจริงๆหลายๆคนยังคิดว่ามันเป็น bug อยู่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว Allain อ่ะมันโดนขัด ulti ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นจากแวนเรียวมะ มูลาด หรือตัวละครตัวอื่นที่มี stun ทั้งหมดนะครับมันสามารถที่จะขัด Allain ในจังหวะแรกได้เนาะจังหวะ landing นะครับผมก็ระวังตรงนั้นไว้ด้วยแล้วกันนะเพราะว่ามันโดนขัดได้อะแล้วมันจะเสีย ulti ไปฟรีๆเลยนะครับผม ตัวที่โดนขัดบ่อยที่สุดน่าจะเป็นแวนนะเพราะว่าแวนมันแบบมันจั่ว stun ง่ายเนาะแต่จริงๆถ้ามันนับ timing จริงๆเนี่ยมันขัดยากมากเลยนะลองคิดตามนะครับมันเหมือนจังหวะที่เราแบบกระโดดไปแล้วแล้วเราไม่รู้มันไม่รู้ว่าเราจะกระโดดไปตอนไหนด้วยซึ่งมันขัด โดนขัดโคตรบ่อยเลยนะ <laughs> โอ้ย ได้ flick ครับ แต่ตัวตอนนี้ตัวเราเก่งครับ อย่างที่บอกก็คือเล่นค่อนข้างง่ายนะ น่าจะรีดประสิทธิภาพเซตไอเทมออกมาได้ค่อนข้างดีครับ
An ally has been defeated.
The Fiend's world is tumultuous as usual.
เล่นได้นะ โอ้โห
I thought Quillen could save my brethren, but
เฮ้ย โอ้โห เลือดแม่งกระเด้ง เลือดเราก็เด้ง เป็นไงล่ะ เฮ้ย ไหวนะ
Your team has destroyed a tower.
แต่กำลังคิดว่า เกมนี้ถ้าเราไม่ออกตัดเลือดเองเนี่ย แล้วเราไปบ้าอย่างเงี้ย มันจะไหวไหม แต่ผมจะไม่เปลี่ยนเซตไอเทมเขานะครับ ผมจะออกเหมือนเขาเป๊ะเลยนะ แต่จริงๆเล่นจริงเนี่ย ผมค่อนข้างคิดว่าเขาน่าจะ adapt ไอเทมนั่นแหละ เขาก็แค่เซตทิ้งไว้นะ แล้วก็พอเล่นจริงก็น่าจะแบบเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่ นับเซตกันตายนะครับ
I cannot give you this jade pendant.
คือ เซตไอเทมอื่นเนี่ยที่
It was a gift
damage ไม่ถึงขั้นสุดอ่ะ
from someone very important.
มันแทบจะต้องเปลี่ยนแบบเปลี่ยนของตามเกมเนาะ แบบว่าเกมไหนที่ damage ไม่สุดเจอฟอร์เรนหรือเจอตัวที่เด้งเลือดเนี่ย เราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัดเลือดอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้บอกเป็นความรู้นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเรา fix ไอเทมเนี่ย แล้ว damage มันขาดอ่ะ มันจะทำให้เราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ อุ้ยเชี่ย เฮ้ย ได้นะ ไหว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 ชิวเลยชิวเลยชิวเลยอย่างนี้ โอ้โห โอ้ยไม่ตีอาดูอินนะโอ้โห เกม ผมตั้งใกล้สุดไม่ใช่เหรอวะ โอ้ โอเค
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เกมดีแล้วครับ เกมดีแล้ว <laughs> โอเค โอเค กูก็ว่าทำไมกูไปตีเอลสุ น่าจะมีคนเดินมานะ ลายนี้ คีปเดินขึ้นนะ ต้อง flick อะไม่ flick ตาย โอเค ตอนนี้ damage จะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ค่อนข้างกลางๆแล้วไม่ได้สุดไปเท่ากับ อีฟิคอร์นะครับ แต่ว่าดีด้านการรับ damage แล้วก็มี slow นะ เพราะว่าได้ดาบใหม่มานะครับ ก็ดีคนละแบบอันนี้ แต่ชิ้นต่อไปเนี่ยที่เขาขึ้นเนี่ยเขาขึ้นเป็น The Beat นะ ซึ่ง
The Fiend's world is tumultuous as usual.
เอ้ย
I thought Quillen could save my brethren.
ตายได้เนี่ย ฟิก โอ้โห เชี่ยเอ้ย
You have been defeated.
อันนี้ผมพลาดเองครับ คือผมไม่ชินเว้ย คือผมชินกับ stun พื้น คือเวเมื่อกี้มันต้องตีตีตี stun พื้น แล้วก็ Starburst Stream แล้วจังหวะที่เรา Starburst Stream อ่ะ เขาจะ ulti ออกแล้วเราค่อยขี่ เขาจะตายเลย แต่เมื่อกี้คือมัน chain แบบนั้นไม่ได้เว้ย ผมน่าจะ ulti เร็วไป เวอร์ไซซีมันจะโหดเกินไปหรือเปล่า แต่เซตนี้เนี่ยเรื่อง damage ตอนนี้นะครับ คือมัน burst กับตัวบางได้ปกติเลย แต่ว่า สำหรับ fighter เนี่ยผมมองว่าแอบยากนิดนึง เพราะว่า damage มันไม่ได้สุด เท่าการ
I cannot give you this jade pendant.
ออกแบบ Epic Core แล้วก็เคียว หรือไม่ก็ออกแบบ
It was a gift
Epic Core ดาบใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ
from someone very important to me.
ผมเพราะว่าการมีไอเทมคี2ชิ้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำให้เราพึ่งดวงลดลงนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าคุณจะออกไอเทมคีกี่ชิ้นก็ตามเนาะ ถ้ามันไม่คีก็คือเบานั่นเองนะครับผม
Bravery? <laughs> It was just a favor.
โอ้โห เล่นได้นะ โอ้โห สวย ไม่น่าได้นะ เฮ้ย ไหวนะ ไหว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 โอ้โห โอ้โห แล้วก็ข้อเสียของเซตนี้นะครับผม <laughs> ไม่ใช่ไอเทมแล้วตอนเนี้ย Bone Cutter ไม่มีครับ เขาไม่ได้เอา Bone Cutter มา คือเมื่อกี้เราโดนซีซีนานเกินนะครับ คือ Bone Cutter เนี่ยมันจะทำให้เราโดนสถานะลดลงคำว่าลดลงเนี่ยคือระยะเวลาในการโดนสถานะ คือเราโดนซีซีเยอะเห็นปะอย่างที่ผมบอกคือ Allain มันไม่ชอบซีซีเว้ย ผมถึงบอกว่า Allain เรายอม drop damage ลงมาได้นิดนึง แต่ว่าเราเอากันสถานะเข้าไปนะครับ มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยได้ตีอย่างต่อเนื่อง พอมันตีอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันจะทำให้เลือดมันเด้งเรื่อยๆเนาะ แต่เมื่อกี้ผมโดนขัดจังหวะไปแค่วิเดียวเลยนะครับ ผมตายเลย จริงๆผมคิดว่าไหวนะ แล้วผมคิดว่าถ้ามี Bone Cutter น่าจะไหวด้วย มันไม่ได้ไหวแบบเก็บหมดนะครับ แต่ว่ามันน่าจะเอาอาดูอินไปด้วยได้นะ
Shanizu Bavauhor! You, over there! It's Lotus Fall!
ไม่น่าได้ เฮ้ย โอ้โห ชิบหายละ โอเค แล้วแม่งฉลาดด้วยแม่งกระโดดออกไปตรงนู้น นี่โยนอยู่ ในเกมหน้าใส่ทารอนไปชิ้นหนึ่งนะ แบบชิ้นสุดท้ายนะ แต่ชิ้นสุดท้ายมันเป็นดาบไฟฟ้าเนาะ ซึ่งผมมองว่าเอาจริงๆ ดาบไฟฟ้ามันก็แรง แต่ว่าความคุ้มค่าถ้าเทียบกับ Epic Core Epic Core น่าจะคุ้มกว่าครับ แต่ว่าถ้าแบบเซตแบบนี้เนี่ย ผมมองว่า ทารอนน่าจะคุ้มกว่า เพราะว่ามัน น่าจะคุ้มในฐานะที่แบบ damage เรามันไม่ได้สุดขนาดแบบเราเล่นคีล้วนอะ get ไหมแล้วพอมีทารอนตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดมันอาจจะ เติมแต่ง damage ตรงนั้นได้เนาะ แถมมันได้ค่าดูดเลือดเพิ่มกับ The Beast ด้วยนะครับ แล้วเราขึ้นไอเทมแท้งมาเป็นแบบเชียบลอสด้วย แล้วก็มีดาบใหม่ด้วย มันจะทำให้เรายืนได้ด้วยนิดนึงนะครับ ก็อาจจะคุ้มกว่า อ่ะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะ
Fangs grow sharper!
แต่หลักๆครับ ควรมี Bone Cutter ทุกพลังแฝง <laughs> คือไม่ว่าจะอะไรก็ตาม จะเล่นอะไรก็ตาม Bone Cutter
ป้อมเลน
เชื่อผมของดีมาก ผมว่าหลักๆที่ผมตายแบบเล่นออกมายากเนี่ย มันโดนซีซีนานเกินไปเว้ย
I cannot give you this jade pendant.
แต่ตอนนี้จริงๆผมแอบตายเยอะเกินไปนะ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบผมไม่ค่อยชินกับ scale item นะครับ ปกติผมแบบไม่ได้เล่นเซต balance มานานแล้ว หลักๆก็ EQ ด้วยแหละ <laughs> ไม่มี skill spell ทำจังหวะนะ เฮ้ย ใจเย็นนะ เฮ้ย อ๋อหอ เจอเอาเพย์เฮ้ย ฟิกแล้วนะ โอ้โหเชี่ยเนี่ย มันตัวซีซีนานเกินไปเว้ย แต่ถ้าตัดได้อยู่ครับ โอ้โห สวยเพื่อน เราน่าต้องออกแล้วครับ โอเค ตายหมดไหมนี่ น่าตายหมดตรงนี้ สวยสวยสวย มันโดนอดูอินตัวเดียวมัน chain CC ผมแบบ ผมยืนเอ๋อแบบ stack หลุดเลยอะ โบคัตเตอร์ครับ เซตนี้คือโบคัตเตอร์เท่านั้นครับ <laughs> ใช่ ผมว่าแบบมันจำเป็นจริงๆนะ แบบ Allain ไม่ว่าจะยังไงผมว่าแบบ damage มันพอแหละ แต่แบบถ้ามันไม่ได้จ่ายมัน แอบเศร้าอยู่นะครับ
ถูกปล่อยมายังเลนกลาง
มันย้อนป้อมกลับนะ อันนี้ แต่เราได้3ทางมาแล้วนะครับ ต่อให้ย้อนกลับมามันก็การันตีว่าเรามี super creep เนาะ อันนี้แบบ ก็เป็นความรู้นิดนึง fight ดีน่าจบแล้วนะครับ fight นี้ แต่จริงตอนนี้ผมแอบโยนไปเยอะอยู่นะครับ ก็ถ้าเล่นแบบเล่นจนชินอาจจะทำออกมาได้ดีมากกว่านี้นะ เดี๋ยวไหลคลิปนี้แล้วก็ไปไหลคลิปกลางนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะได้เข้ากลางบนนะ
It was just a favor.
จริงๆเราต้องเล่นบน เอ้ย ปล่อยไปก่อนนะ เล่นได้นะ ผมว่ามันแยกกันอยู่นะครับตอนเนี้ย ตายละ อุ้ย โอ้โห damage 4,000 โอ้โห true damage 4,000 อะไรครับเนี่ย ไว้ไว้ไว้เอาคนก่อน เอาคนก่อน สวยครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซตไอเทมของ Allain อันดับ 1 ของปัจจุบันนะครับรวมถึง Allain อันดับ 2 ด้วยเนาะเพราะว่าเป็นเซตเดียวกันแต่ว่าคนละ spell เฉยๆเนาะส่วนตัวคิดว่ามันคล้ายๆเซต balance นะครับแต่ว่าแค่แบบไอเทมไม่เหมือนกันเฉยๆแล้วก็ ส่วนเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับที่คนถนัดมากกว่านะแต่ส่วนตัวผมคิดว่า ก็แอบเล่นยากนิดนึงนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเซตไอเทมนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ก็แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับผมแต่ว่าหลักๆ
The Lotus and the Wolf were
แล้ว Bone Cutter ครับผมเชื่อผมสิ่งที่คุณควรมีนะครับ Bone Cutter สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับเจอกันครับผมโอ้ก็ทำ damage 200,000นะเยอะอยู่นะเจอกันครับผม